จงเข้าใจ สิ่งที่เธออาจรู้อยู่แล้วนั่นคือ ความเจ็บป่วยทุกชนิด เกิดขึ้นจากตัวเธอเอง กระทั่งแพทย์แผนปัจจุบันทั่วไป ยังเริ่มเห็นแล้วว่า ผู้คนทำให้ตัวเองป่วยได้อย่างไร คนส่วนใหญ่ทำอย่างนี้โดยไม่รู้ตัว ไม่รู้ด้วยซ้ำว่า ตนกำลังทำอะไร แล้วเมื่อเกิดเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมา พวกเขาก็ไม่รู้ว่า สาเหตุมาจากไหน รู้สึกแต่เพียงว่า อยู่ดีๆ ก็มีบางอย่างเกิดขึ้นกับตน มากกว่าจะคิดว่า ตนได้ทำอะไรลงไปกับตัวเอง ที่เป็นอย่างนี้เพราะ คนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตอย่างขาดสติ ไม่ใช่แค่เรื่องสุขภาพ และผลลัพธ์ที่ตามมา ผู้คนสูบบุหรี่ แล้วก็สงสัยว่า ทำไมตนถึงเป็นมะเร็ง ผู้คนบริโภคเนื้อสัตว์และไขมัน แล้วก็สงสัยว่า ทำไมไขมันถึงอุดตันในเส้นเลือด ผู้คนโกรธเกรี้ยวอยู่ตลอดชีวิต แล้วก็สงสัยว่า ทำไมหลอดเลือดหัวใจถึงอุดตัน ผู้คนแข่งแย่งแข่งขัน อย่างไร้ความปราณี และอยู่ใต้แรงกดดันมหาศาล แล้วก็สงสัยว่า ทำไม เส้นเลือดในสมองของพวกเขา ตีบ แตก และอุดตัน ความจริง ที่อาจเห็นได้ไม่ชัดนักก็คือ คนส่วนใหญ่ วิตกกังวลจนตัวตาย ความวิตกกังวลคือ กิจกรรมทางใจที่แย่ที่สุด รองจากความเกลียดชัง ซึ่งส่งผลทำลายตัวเองอย่างลึกล้ำ ความวิตก ไม่ช่วยให้อะไรดีขึ้นมา มีแต่สิ้นเปลืองพลังงานทางความรู้สึก แถมยังสร้างปฏิกิริยาชีวเคมีที่เป็นอันตรายต่อร่างกาย ก่อให้เกิดอาการตั้งแต่อาหารไม่ย่อย จนถึงหลอดเลือดหัวใจตีบ และโรคอื่นๆอีกมาก สุขภาพจะดีขึ้นทันทีที่เลิกวิตกกังวล ความวิตกกังวล คือกิจกรรมของใจที่ไม่รู้ถึงสายสัมพันธ์ที่มีต่อฉัน ความเกลียดชัง คือสภาพจิตที่บ่อนทำลายร้ายกาจที่สุด ทำให้ร่างกายเป็นพิษ ซึ่งผลพวงแทบไม่อาจย้อนกลับ ความกลัว คือด้านตรงข้ามกับสิ่งที่เธอเป็น จึงส่งผลตรงข้ามกับสุขภาวะทั้งกายและใจของเธอ ความกลัว คือความวิตกกังวลที่ขยายตัว ความกังวล ความเกลียด ความกลัว และอื่นๆที่แตกหน่อออกมาเช่น ความกลัดกลุ้ม ความขมขื่น ความร้อนรน ความโลภ ความแล้งน้ำใจ การชอบตัดสินผู้อื่น การชอบกล่าวโทษ ทั้งหมดนี้โจมตีร่างกายลึกลงถึงระดับเซลล์ เป็นไปไม่ได้ที่จะมีสุขภาพดีภายใต้ภาวะแบบนี้ ที่คล้ายกัน แม้ไม่รุนแรงเท่า เช่น ความถือดี ความปล่อยตัวมัวเมา และความละโมบ ก็ล้วนนำไปสู่ความเจ็บป่วย หรือการขาดสุขภาวะ ความเจ็บป่วยทุกชนิด เกิดขึ้นในใจเป็นที่แรก